อ้าวเอิร์ธทำอะไรเหรอแต่งตัวหล่องี้ไปไหนเหรอ
อ๋อพี่สอนผมมีนัดกับที่โรงเรียนไว้น่ะเดี๋ยวจะไปทัศนศึกษากัน ผมนัดไอ้บ้านไว้ที่ป้ายรถเมล์น่ะ
อ้าวไปกี่โมงล่ะเอิร์ธ
อ๋อประมาณ10 โมงอะพี่
อ้าวจะ10 โมงแล้วยังไม่ไปอีกเหรอ
ไม่ต้องรีบหรอกพี่เครื่องมันก็ช้ารถเมล์มันก็ช้าเดี๋ยวก็ทัน
อ๋อเหรองั้นพี่ไปก่อนนะตามสบาย
ครับ
บาสกี่โมงแล้วเนี่ย
ใกล้กี่โมงแล้วครับ
ใกล้10 โมงแล้วเหรอเนี่ยนัดเอิร์ธไว้กี่โมงอะทำไมไม่มาสักทีอะขึ้นรถไม่ทันเดี๋ยวก็สายอีกหรอก เอิร์ธเนี่ยเอิร์ธ ไม่เคยเลยอะมาสายตลอดอะ เซ็งที่สุดเลย
อ้าวปอยมารอรถเหรอจะไปไหนเหรอ
อ๋อพอดีมีทัศนศึกษาที่โรงเรียนน่ะไอเอิร์ธอะรอมันอยู่มันไม่มาสักทีรถก็ใกล้จะมาแล้วเนี่ยไม่รู้จะทันขึ้นหรือเปล่าเนี่ยสายตลอดเลยมันอะ
อ๋อไอเอิร์ธเหรอฉันเห็นมันยืนอ่านหนังสือเออระเหยที่ห้องอาหารนี่แหละไม่เห็นมันสนใจอะไรเลย
โอ้ยบาสรถมานู่นแล้วอะเร็วๆดิเอาไอเอิร์ธนี่ไหนเนี่ยจะตกรถไหมเนี่ยวันนี้โอ้ยไอเอิร์ธเนี่ยมันสายอีกแล้วอะดูดิ มาแล้วอะ โอ๊ย ขึ้นไม่ทันเลยอะตกรถอีกแล้วไอเอิร์ธไอเอิร์ธมาทีไรไม่เคยตรงเวลาเลย ทันไหม รอทันไหมรถยังไม่ไปใช่ไหม ไม่ต้องมาพูดเลยไปไหนมาเนี่ยรถไปนู่นแล้ว
จริงเหรอ
แค่นี้เองเหรอรู้ไหมคนอื่นเขาเสียเวลาแค่ไหนอะนัดเป็นนัดบ้างสิรักษาเวลาด้วยมาทีไรก็สายตลอดตกรถเลยเห็นไหมเนี่ยทำไงอะ
พี่ครับผมขอโทษครับพี่ครับผมวันหลังผมไม่ทำอีกแล้วครับพี่ครับขอโทษครับ
แค่ขอโทษอะเอิร์ธฮะครั้งนี้มันหลายครั้งแล้วนะไม่ใช่แค่ครั้งเดียวอะ หัดปรับปรุงตัวเองเสียมั่ง หัดรักษาเวลาด้วยนัดก็เป็นนัดสิรู้ไหมรถไปนู่นแล้วอะแล้วจะทันไหมเนี่ยถึงไปก็ไปไม่ทันอยู่ดีอะ
ใจเย็นปอยไม่ต้องไปดุน้องหรอกไงรถมันก็ไปแล้ว
เดี๋ยวเราไปส่งกันก็ได้
เดี๋ยวไปกับพวกเขาก็ได้เดี๋ยวเขาไปส่งคุณเอิร์ธก็วันหลังก็หัดตรงเวลาบ้างนะคนอื่นเขาจะได้ไม่เดือดร้อนอีกเข้าใจไหม
ครับวันหลังผมจะไม่ทำอีกแล้วครับวันนี้ผมขอโทษครับ
ขอบคุณนะสอนไมค์ ก็ปะเด็กๆไปกันเถอะเดี๋ยวจะไม่ทัน
การตรงต่อเวลาเป็นพฤติกรรมที่ควรปลูกฝังให้เกิดความเคยชินจนกลายเป็นนิสัย เพราะการตรงต่อเวลาถือเป็นการสร้างวินัยให้เกิดขึ้นแก่ตนเอง และส่งผลประโยชน์ให้เกิดขึ้นแก่ผู้อื่นและสังคมโดยส่วนรวม ดังนั้น การตรงต่อเวลาถือเป็นการใช้ประโยชน์จากเวลาได้อย่างคุ้มค่ามากที่สุด และนี่ก็เป็นอีกหนทางหนึ่งที่นำไปสู่วิถีแห่งสังคมประชาธิปไตยอีกวิธีหนึ่ง